พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอวัดโบสถ์นะครับพี่น้องที่เคารพรักครับ เสียงนี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่
มา ดูที่ การทำน้ำตาลสดอำเภอวัดโบสถ์นะครับ ที่ OTOP ที่นายกทักษิณเคยทำไว้โอ้ยน้ำตาลสดน่ากินจังเลยสวัสดีครับ โอ้น้ำตาลสดน่าทานจังเลย
นี่แหละเป็นสินค้า OTOP ที่ส่งออก
โอ้โห ส่งออกไปไหนครับไปดูดิ
อันนี้ก็ทำนานะคะ
ทำนาด้วย
ทำนาด้วย
ทำนาใช้นี่อันนี้เอาไว้กิน OTOP นี้เอาไว้กินจริงไหมครับ
อันนี้เดี๋ยวจะไปติดสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวจะไปติดสติ๊กเกอร์อีกบี้แบบ
ใช่ ครับ
แคน
เป็นรายการครับทำนาไว้ใช้หนี้ธกส.ที่เหลือเอาไว้กินจริงไหมครับ จริงของจริงครับขออนุญาตไปดูครับ
หนูมาดูนี่ได้นะลูก
ทนายเปียโนขา ไปดูน้ำตาลสดค่ะ โอ้โหนี่สินค้า ชอบเลย นี่ตาม
ต้องยิ่งใหญ่พรรคเพื่อไทย
OTOP นายกทักษิณ
อ๋อ OTOP ต้องยิ่งใหญ่กลับมาเหมือนเดิมต้องยิ่งใหญ่
ถ้าท่านนายกทักษิณยิ่งลักษณ์
นี่ธนวินจะดูแล
ชมอยู่
นะครับพวกเรามีปัญหาอะไรบอกธนวิน
นี่ครับ
ช่วยได้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลทำได้หมด
โอเคอยู่แล้วค่ะ
สิ่งที่ ยกเว้นยาบ้านะไม่เอา
ร้อย
อย่างนี้นะ ถ้าอนาคตมีนะเอาเครื่องจักรกันเดียว
เอามากินนี่เอามากินอ่ะซื้อ
นี่
โลละ200 กว่าบาท
อ่ะซ
มาทางนี้เลยค่ะ
ื้อเลยใส่แก้วเลยน้ำแข็งมีไหม
เขามีดูแล ใจหิวแล้วใช่ไหมแต่นี่ยังร้อนอยู่นะโนนาซัดเข้าไปแล้วคอหอยพองเลยนะ
เดี๋ยวตอนเย็นจัดการให้
ผมดีใจมากพี่บุญลือ
อยู่ในห้องมีได้กิน
ผมดีใจมากที่เห็นสินค้า OTOP นายกทักษิณเนี่ยโอ้โหสุดยอด
นี่ จ้า สินค้า OTOP
สุดยอดครับ นี่ยังอยู่ครับ
ยังร้อนเลยนี่ร้อนร้อนร้อน
สิ่งที่นายกทักษิณทำไว้ยังอยู่นะครับไม่สูญหาย
ยังอยู่ยังอยู่
ไม่สูญหายครับ พี่เป็นประธาน OTOP นี่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ประธานอยู่นี่
ประธานยังไม่อยู่นี่กรรมการด้วยกัน
ช่วยเล่าหน่อยตรงนี้เป็นอะไรครับที่ตรงนี้
ที่ตรงนี้
ที่ตรงเนี้ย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 
ก็ที่ของหลวงเขาได้มาคะไอ้ที่ยังไง
ไม่ใช่หมายความว่า ทำน้ำตาลสดเนาะส่งไปที่ไหนบ้าง
อ๋อแล้วแต่คนมารับซื้อ
ครับ
ส่งได้ทุกบ่อน
แบรนด์อะไร
เป็นแบรนด์
ชื่อโทษชื่อสินค้าอะไร
อ๋อน้ำตาลโตนดมันมีติดขวดอยู่ค่ะ
น้ำตาลอโนด ไหนขอดูหน่อยครับขอดูและกำลังการผลิตกี่ขวดครับ แล้วทำมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ยนานแล้วค่ะ
OTOP นะเป็น OTOP
เอา2 โลเลยเนาะ
เอาดิ
จะลืมกดเบอร์โทรนะแดง
ได้
จะถามอะไรมั่งก็ไม่ได้ถาม
เท่าไหร่
เอาให้เขา700ไปเลย
ฮะ
560อ่ะ
อะไร 10อะไร600เนี่ยเหลืออยู่แค่เนี้ยเอาไว้กินก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ตีไปเลยเนาะ 600 600 570 600
โอเคไป
เจ้าหน้าที่ ลง
โอ้
ศูนย์เรียนรู้เรื่องน้ำตาลณที่แห่งนี้พี่น้องครับอย่าลืมนะครับวันที่
ใบใหญ่ด้วย
14 พฤษภาคมนี้
พาไปดูหน่อย
ให้โอกาสกับพรรคเพื่อไทย
OTOP นะครับ OTOP
ให้คะแนนเสียง ของพรรคเพื่อไทยให้เพื่อไทยเข้ามาเป็นแกนนำในการ
โอ้นี่ซื้อมา นี่เขาซื้อ
ตั้งรัฐบาล
เลยใช่ไหมฮะ
ว่าอ่ะเขาซื้อแล้วค่ะ
เขาซื้อ 2 โหล
พี่น้องครับวันนี้
มีน้ำแข็งไหม
เบอร์7ตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว มาขอโอกาสมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องอาสารับใช้พ่อแม่
นี่ฮะแกะหน่อยพี่แกะหน่อยขอแกะดูหน่อย ขวดละ 25 บาทเนาะ
ชาวอำเภอวัดโบสถ์
โหลละ
นี่ครับ
วันนี้ตัว
276อะจ้ะ
โหลละ
จริงเสียง
เอาเลยเอา
270
จริงกำลังเดินพบปะ
ไม่ต้องทอนแล้วเนี่ย
เอาไปเลยไปเลยครับ
พ่อแม่พี่น้อง
เอาไปเลย
ขอโอกาส
โลเท่าไหร่
โหลละ
ซื้อละซื้อละพี่ซื้อละซื้อละซื้อละ
ไอ้
276
ซื้อ
เฮ้ย
บาท
ละซื้อละซื้อ
ให้ซื้อ
ผมซื้อ
เฮ้ยไม่ได้
ให้คำชี้แนะ
มาซื้อให้
ให้
งั้นเอาตังมา
ตังค์เลย
ดีมากเลยเอามาคืนที่ผมนี่
พี่น้อง นี้
2 โหลเท่าไหร่
ซื้อเลย
เพื่อไทย
552ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยซื้อ
เย่ขอบคุณมาก
ใหญ่ทำเป็นและทำให้พ่อแม่พี่น้องได้หายจากความยากจน
เลย ซื้อเลย
เนี่ยเป็นสินค้า
ให้พ่อแม่
ซื้อเลยแล้วก็
OTOP
เปิดเลย
กินเลย
ทุกข์ยากลำบาก
โอ้ดีใจนะครับนี่คือ
น้องประสบมาตั้งแต่แรกที่ผ่านมา
มรดกของนายกทักษิณนะครับ
นั่นเลยครับ
รัฐบาลทักษิณ
วันนี้พรรคเพื่อไทยพร้อมแล้ว
ถ้าต้มวันไหนอะต้มตอนไหน
เนี่ยเขากำลังต้ม
ตัวแทนของพรรคเพื่อไทย
ตอน
มาทำ
นะครับ
ได้ไหมคะ
หน้าที่ ดูแลพี่น้องประชาชน
อุ้ยแม่ลูก อันนี้
วัดโบสถ์
ชิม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 
วันนี้
ท
มาแล้วตัวจริงเสียงจริงพี่น้อง
อนตังจะได้ไปที่อื่น
เป็นโนขา
ขอโอกาสจากพี่น้องชาวอำเภอวัดโบสถ์ทุกท่านทุกหลังคาเรือน
ลูกสาวมา ชิมชิม พี่เปิดหน่อยดิ
พี่น้องโปรดให้โอกาส
ฮะ เมื่อกี้เขาเปิดแล้วไปไหน
กับพรรคนวินเบอร์7แห่งพรรคเพื่อไทยได้เข้าไปเป็นตัวแทนทำหน้าที่
เอา
ดูแลความทุกข์ยาก
ไม่เปิด
ให้ทนายเปียโนให้ทนายเปียโนชิม
ดูแล พ่อแม่ ประชาชนคนอำเภอวัดโบสถ์พี่น้องครับ
ให้ทนายเปียโน เป็นไงคะลองชิมสิคะรีวิวหน่อยสิคะ
วันนี้
นี่ค่ะ
เหลือเวลาเพียง
น้ำตาลสดบ้านเหล่าขวัญนะคะ
12 วัน
สนับสนุนโดยเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ค่ะ
12 วันเท่านั้นพี่น้อง พี่น้องอย่า
น้ำตาลสดแท้
แล้วก็ราคา 25 บาทค่ะ
ลืม ไปใช้
ลองชิมสิคะ
เป็นน้ำตาลคู่น้ำตาลสด
พ่อแม่พี่
แต่นี่หิ้วขึ้น
100%
น้อง
รถไปแช่เย็นนะ
ทำหน้าที่เพื่อเลือกตัวแทนของพ่อแม่พี่น้อง
หิ้วขึ้นรถไปแช่เย็นกินเลยอ้าวเปิดอีกขวดนึง อ้าว
วันนี้
หวานกำลังดี
เปิดอีกขวดนึง
พรรคเพื่อไทย
ค่ะตอนแรกคิดว่าจะหวานมาก อันนี้หวานกำลังดี
ได้จัด
แล้วก็หอมกลิ่นด้วยนะคะ
บุคคลที่มีความรู้
เคลมไว้ว่าหอมหวานชื่นใจรสแท้แน่นอน
มีความสามารถ
สดแท้แน่นอน
หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่
มีความตั้งใจจริงที่จะ
ไหนคะ
ะ
แก้ปัญหาให้กับชาติบ้านเมือง
เบอร์โทรศัพท์สั่งซื้อนะคะ
พี่น้องครับวันนี้
055ค่ะ
พรรคเพื่อไทยได้ส่งพรรคนวินเบอร์ 7 ซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอวัดโบสถ์วันนี้ตัวจริงเสียงจริงกำลัง
291 529 ค่ะเบอร์มือถือนะคะ 087 ค่ะ 211 5404 ค่ะ 25 บาทหวานกำลังดีค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้โหสุดยอด
เดินพบปะพ่อแม่
อร่อยจริงๆหอมตอนแรกนึกว่าจะหวานมันแสบ
เพื่อขอ
เอา
คอ
คะแนนเสียง
อีก 3 โหลเป็น5 โหล
พรรค
เอาพี่เปิดให้ผมบ้างดิให้ผมรีวิวบ้าง
ไม่ใส่น้ำแข็งอร่อยเลย
พี่น้องครับพรรคเพื่อไทยมาแล้วพรรคเพื่อไทยมาพี่น้องพรรคเพื่อไทยมา
มาเดี๋ยวข้าวแล้วขวัญข้าวแล้วขวัญข้าวท่าช่างแล้วก็ออกนี่ไปประชุมได้เลยครบพอดี
ยาบ้าต้องหายไป
นี่ครับยิ่งใหญ่มาก
พรรคเพื่อไทยมาชาว
อ๋อเดี๋ยวหนูไปใส่แก้ว
นี่คือสินค้า OTOP นะครับที่
ประชาทุกคนทุกบ้านทุกหลังคาเรือนต้องไม่อดอยากต้องไม่ลำบากอีกต่อไป
พรรคไทยรักไทย นโยบายจากพรรคไทยรักไทยเมื่อ 22 ปีก่อนนะครับยังอยู่ครับ
พี่น้องครับ วันนี้เสียงนี้พี่น้องได้ยินแล้ว
ขอให้ท่านนายกทักษิณได้ภูมิใจเลยนะครับและ
เรามี หน้าที่หาเลือกตั้ง
คณะรัฐมนตรี
ในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้อง
ผู้บริหารข้าราชการ ในยุคของรัฐบาลไทยรักไทยครับนี่คือ
พี่น้องครับเหลือ 12 วันถึงวันที่
ผลงานนี่คือมรดกของท่านที่ยังอยู่นะครับ
14 พฤษภา พี่น้องเดินเข้าคูหา
น้ำตาลสด
พี่น้องก็จะได้บัตรสองใบ
100% ตาต้นตาลคู่ครับ
บัตรใบสีม่วง
เหมือนที่ทนายเปียโนครับโครงการ1 ตำบล
เลือกเบอร์7 ธนวิน บัตรใบสีเขียว
1 ผลิตภัณฑ์ครับ
เลือกเบอร์ 29ของพรรคเพื่อไทยพี่น้องครับกราบขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอ
โอ้โห
รบกวนใช้เสียง นะครับขอให้โอกาสกับพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งขอขอบพระคุณครับ
สุดๆ ชื่นใจมาก
โอ้ยนี่น้ำตาล
คุณวิโรจน์
อันนี้น้ำตาลตะโนดเลยนะเนี่ย น้ำตาลตะโนดเลยน้ำตาลสดเลย
มาดู พี่บุญเลิศนุ้ยเมืองครับคณะขับเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทยเป็นไงพี่รสชาติ
รสชาติอร่อยมาก เหมือนกับยืนกินน้ำตาลใต้ต้นตะโนดสดๆเลย
ผมมีความสุขจัง นี่ OTOP นะ OTOP
ถ้าเลือกเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลจะมีความสุขกว่านี้ประชาชนลืมตาอ้าปาก
ต้นตาล ต้นนั้นนะที่คนพึ่งตกตายเลยนะ
เหรอ
ตกมานี่ปีที่แล้วนี่เอง พึ่งเอาคือพระองค์มันเก่าไง มันเก่า
ครับก็
มาขอค่ะ
พระองค์มัน
นี่คือสินค้าหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลที่ยังอยู่นะครับ
นับให้ถูกนะเข้าเนื้อไม่ตามผมที่ไหนไม่ได้
ขอบคุณแฟนการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ จาก OTOP บ้านเหล่าขวัญตำบลท้อแท้อำเภอ วัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ คณะขับเคลื่อนนโยบายพรรคเพื่อไทยก็ลงพื้นที่พร้อมกับคุณธนวิน โรจน์สุนทรกิติ ผู้สมัคร พรรคเพื่อไทยเขต5เบอร์7นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ